ไปเบิ่งเด้อ ขออนุญาตเด้อครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าไปก่อน โอ้ ไปเบิ่งเรือนครัวกันครับ ไป โอ้ ได้หยังกินน้อ
ตำบักหุ่ง
ครับ สบายดี
สบายดีสบายดี
เออ เพิ่นสิตำบักหุ่งนะครับ <laughs> ลูกจักปีแล้ว
หลานแม่ลูก
บ่
ลูกพ่ออยู่เฮินพุ่นหาก็ได้ปีปลาย
โอ้หลาน อ๋อ ครับ นี่ครับ เรือนครัวเพิ่น
โดย
บ้าน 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 บ้านเจ้าอยู่ไส
บ้านข้อยอยู่บ้านนาเล่าพุ่น
อ๋อ บ้านนาเลา ครับผม ซั้น สิตำบักหุ่งกินสวย ทางนี้กินเผ็ดบ่
ธรรมดานี่แหละ
อือ ครับ มา ตำ อืม นะครับ ไปเบิ่งซั้น อืม ครับ
พี่เธอน้อยพี่
สิเป็นหม้องล้างถ้วยนะครับ เป็นหม้องนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวนะครับ ไฟ ไป มาเบิ่ง กิน กินกันจักคนนี่
สามคน
โอ้ กินสามคน ตำกินสวยเนาะ โอ้ นะครับ ข้าวปลาอาหารเพิ่นก็กินง่ายง่ายครับ มีอิหยังก็กินอันนั้น ตำบักหุ่ง กินคือบ้านเรานี่ล่ะครับ ใส่ผงนัวบ่
เออ
อืม
นะ
นะ <chuckles> โอ้ <chuckles> อืม อืม โอ้ ตำ ตำเอาจนแหลกเลยแม่นบ่
เออ
โอ้ มัน มันครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ ใส่ปลาแดกปลาร้า
เดือนสิบ เดือนสิบ
โอ้ ปลาแดกหอมครับ เอาไปล้าง <chuckles> <chuckles>
ยังมีสอง อืมน้ำตาลอยู่นี่
อืม
ที่ไปซื้อกัน
หลาน หลานนี่กินเป็นบ่ กินได้บ่
ได้
ฮะ กิน กินได้เสยแม่นบ่ โอ้ คือเก่งแท้
น้ำมันตำหุ่งนี่
โอ้ ถ้าเพิ่น เพิ่นท่ากินแม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ เก่งแท้ จักปีเกาะ
สองปีปลาย
โอ้ สองปีปลาย อืม ครับ หากินตำบักหุ่งนะครับ นำ นำน้าแม่นบ่
อืม
โอ้ น้าครับ แจ๋ปากจับ ๆ เลยเพิ่นอยาก นานแล้วแท้ว่าซั้น <chuckles> เพิ่นท่ากิน
เดี๋ยวว่า ฮะ เอ๊ะ
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง มันบ่นัวใส่อีก <chuckles> อะ <chuckles> อายบ่
นั่งลง นั่งลง
เออ อะ ใกล้แล้ว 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 มัน <chuckles> ใจเย็น ใจเย็น เบิ่งเพิ่นตำบักหุ่งอยู่
แต่พูดมีเสียบแล้ว
เออ มันแซ่บเด้อ
ไม่มีน้ำตาล
โอ้ แซ่บเด้อ เบิ่งเนี่ย ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
กินบ่ อ่ะ
เอาซิม โอ้แซ่บแซ่บ เออป้อนเลยครับ โอ้เด็กน้อยสองปีกินตำบักหุ่งได้เสยนะครับ ใส่บัก บักพริกบักหลายนะ โอ้ครับ คือกินได้เนาะผู้สาวน้อยเนาะ
อืม
เผ็ดก็ใส่ยังกินได้อยู่ ไป
เอิ้นแม่ไป
เอาแล้วแล้วนะครับ ไป ขอบใจหลายเด้อ